การเดินเรือถือได้ว่าเป็นรูปแบบการเดินทางที่มีความเป็นมาอย่างยาวนาน ซึ่งนักเดินเรือในสมัยโบราณจะต้องพึ่งพาความรู้เกี่ยวกับทะเล ดาราศาสตร์ ทักษะ สัญชาตญาณ และโชค ทั้งนี้การเดินเรือได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนนำข้อมูลทางวิทยาศาสตร์และการคำนวณเข้ามาประยุกต์ใช้ในปัจจุบัน ซึ่งการเดินทางไม่ว่าจะเป็นด้วยวิธีใดก็ตาม จะต้องมีการวางแผนการเดินทางก่อนเสมอ สำหรับการเดินเรือนั้นถือได้ว่าขั้นตอนการวางแผนการเดินทาง เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่จะทำให้การเดินเรือจากต้นทางไปยังปลายทางปลอดภัย และตรงตามกำหนดเวลา ซึ่งการวางแผนการเดินเรือมีขั้นตอนดังนี้ 1. ทราบจุดเริ่มต้นในการออกเดินทาง 2. ทราบจุดหมายปลายทาง 3. ทราบจุดเปลี่ยนเข็มที่ต้องการในแผน 4. ทราบเวลาที่ต้องการและความเร็วในการเดินทาง 5. ทราบที่หมายอันตรายในเส้นทางการเดินเรือ 6. การพยากรณ์อากาศ 7. ตรวจเช็คสภาพเรือว่ามีความคงทนทะเล และอุปกรณ์การเดินเรือมีความพร้อมในการใช้งานในการเดินทางหรือไม่ ทั้งนี้การวางแผนการเดินเรือที่ดี จะต้องมีระยะทางที่ใกล้ที่สุด ปลอดภัยที่สุด การพยากรณ์อากาศ หมายถึงการคาดหมายสภาพลมฟ้าอากาศในอนาคต การนำเรือที่ดีจำต้องรู้จักสภาพลมฟ้าอากาศ ซึ่งตัวแปรที่สำคัญนี้เป็นเพียงสิ่งเดียวที่เราควบคุมไม่ได้ เว้นเสียแต่การคาดการณ์พยากรณ์หรืออุตุนิยมวิทยา สมมุติฐานที่มีเหตุผลน่าเชื่อถือจนเป็นที่ยอมรับ และได้รับการพัฒนาคู่ขนานมากับการเปลี่ยนแปลงของโลกที่แปรเปลี่ยนไปตลอดเวลา ปัจจุบันกลายเป็นสิ่งจำเป็นในสาขาวิชาต่างๆ โดยเฉพาะอุตุนิยมวิทยาภาคพื้นทะเล ที่มีความสัมพันธ์กันระหว่างทะเล บรรยากาศ และการเดินเรือ ความกดอากาศ คือ ความแตกต่างของความดันที่ตำแหน่งต่างๆ ทำให้เกิดปรากฏการณ์ต่างๆขึ้น ความกดอากาศสูง ในแผนที่อุตุนิยมจะใช้อักษร H สีน้ำเงินเป็นสัญลักษณ์ ความกดอากาศต่ำ ในแผนที่อุตุนิยมจะใช้อักษร L สีแดงเป็นสัญลักษณ์ อากาศจะเคลื่อนตัวจากบริเวณที่มีความกดอากาศสูง ไปยังบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำ ซึ่งการเคลื่อนตัวในแนวราบลักษณะนี้เรียกว่าลม และถ้าอากาศเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งที่มีความกดอากาศแตกต่างกันมากๆ ก็จะทำให้เกิดลมพัดด้วยความเร็วสูง เป็นลมพายุ ภาพที่ได้เห็นอยู่นี้เป็นลักษณะทะเลที่สัมพันธ์อยู่กับกำลังลมตามมาตราโบฟอร์ต และเป็นเครื่องช่วยให้ผู้ที่ทำการตรวจสภาพอากาศ คาดคะเนความเร็วลมเป็นนอตได้ด้วยสภาวะอื่นๆ เช่น ความลึกของน้ำ คลื่นใต้น้ำ ฝนตกหนัก น้ำขึ้นน้ำลง เป็นต้น ซึ่งจะมีอิทธิพลต่อลักษณะทางทะเลด้วยเหมือนกัน กำลังลมศูนย์โบฟอร์ต ลักษณะทะเลราบ ความสูงคลื่นประมาณ 0 เมตร กำลังลม 1 โบฟอร์ต ลักษณะทะเลสงบ ความสูงคลื่นประมาณ 0 ถึง 0.1 เมตร กำลังลม 2-3 โบฟอร์ต ลักษณะทะเลเรียบ ความสูงคลื่นประมาณ 0.1 ถึง 0.5 เมตร กำลังลม 4 โบฟอร์ต ลักษณะคลื่นเล็กน้อย ความสูงคลื่นประมาณ 0.5 ถึง 1.25 เมตร กำลังลม 5 โบฟอร์ต ลักษณะคลื่นปานกลาง ความสูงคลื่นประมาณ 1.25 ถึง 2.5 เมตร กำลังลม 6 โบฟอร์ต ลักษณะคลื่นจัด ความสูงคลื่นประมาณ 2.5 ถึง 4 เมตร กำลังลม 7 โบฟอร์ต ลักษณะคลื่นจัดมาก ความสูงคลื่นประมาณ 4 ถึง 6 เมตร กำลังลม 8 ถึง 9 โบฟอร์ต ลักษณะคลื่นใหญ่ ความสูงคลื่นประมาณ 6 ถึง 9 เมตร กำลังลม 10 โบฟอร์ต ลักษณะคลื่นใหญ่มาก ความสูงคลื่นประมาณ 9 ถึง 14 เมตร กำลังลม 11 ถึง 12 โบฟอร์ต ลักษณะทะเลเป็นบ้า ความสูงคลื่นมากกว่า 14 เมตร การเกิดลมบก ลมทะเล ลมบกเกิดขึ้นในเวลากลางคืน อากาศเหนือพื้นดินจะเย็นเร็วกว่าทะเล จึงเกิดลมพัดจากพื้นดินออกสู่ทะเล ลมทะเลเกิดขึ้นในเวลากลางวัน อากาศเหนือพื้นดินจะร้อนเร็วกว่าทะเล จึงเกิดลมพัดจากทะเลเข้าสู่บก แผนที่เดินเรือ เป็นแผนที่เมอร์เคเตอร์ที่บอกข้อมูลต่างๆ เช่น ขอบฝั่ง ท่าเรือ ช่องทางการเดินเรือ สิ่งกีดขวาง กระแสน้ำ ความลึก เครื่องหมายการเดินเรือ ละติจูด และลองติจูด สำหรับเรือเล็กก็จะมีแผนที่เพื่อการสันทนาการหรือ chart booklet อุปกรณ์การเดินเรือจะมีอุปกรณ์ที่สำคัญดังต่อไปนี้ เข็มทิศแม่เหล็ก คือ อุปกรณ์บอกทิศทางซึ่งทำงานโดยอาศัยสนามแม่เหล็กโลก เข็มทิศไจโร คือ อุปกรณ์ที่ชี้ทิศเหนือประจำ ทำงานด้วยระบบไฟฟ้า เรดาร์ เป็นระบบที่ใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในการระบุระยะทาง และไปสะท้อนกับวัตถุเป้าหมาย และเครื่องรับจะจับสัญญาณที่สะท้อนกลับออกมา ทั้งนี้ในปัจจุบัน อุปกรณ์การเดินเรือได้มีการพัฒนาเพื่ออำนวยความสะดวกแก่นักเดินเรือ ไม่ว่าจะเป็นระบบวิทยุสื่อสาร เครื่องหยั่งน้ำ Echo Sounder แผนที่เดินเรืออิเล็กทรอนิกส์หรือ ECDIS และระบบระบุพิกัดหรือ GPS เป็นต้น กฎการเดินเรือตามพระราชบัญญัติป้องกันเรือโดนกัน พุทธศักราช 2522 อ้างอิงตามอนุสัญญาว่าด้วยกฎข้อบังคับระหว่างประเทศสำหรับป้องกันเรือโดนกันในทะเล คริสตศักราช 1972 มีทั้งหมด 38 ข้อ ไฟสัญญาณเรือเดิน เรือหรือพาหนะทางทะเล ต้องแสดงไฟสัญญาณทางกาบขวาเป็นสีเขียว โดยที่สามารถแสดงให้เห็นได้ตั้งแต่หัวเรือไปทางกาบขวาจนถึง 112.5 องศา นับจากหัวเรือ และไฟสัญญาณทางกาบซ้ายเป็นสีแดง โดยที่สามารถสังเกตเห็นได้ตั้งแต่หัวเรือไปทางกาบซ้ายจนถึง 112.5 องศา นับจากหัวเรือ ไฟสัญญาณหัวเรือ คือไฟสัญญาณสีขาวที่สามารถสังเกตเห็นได้ในช่วงมุม 225 องศา ซึ่งเรือที่มีความยาวเกินกว่า 50 เมตร จะปรากฏ2ดวง โดยมีจุดกึ่งกลางอยู่ในทิศหัวเรือ สำหรับไฟสัญญาณสีขาวท้ายเรือ มีช่วงมุมที่สามารถสังเกตเห็นได้ 135 องศา เรือเดินตัดทางกัน Crossing ในกรณีสถานการณ์เมื่อเรือเดินตัดทางกัน ซึ่งเห็นแล้วว่าเสี่ยงภัยต่อการโดนกัน เรือลำที่เห็นเรืออื่นอยู่ทางกาบขวา หรือแสดงสัญญาณไฟเรือสีแดง จะต้องมีหน้าที่หลีกทางให้เรือลำนั้น โดยตัดผ่านทางท้ายเรือ เมื่อหัวเรือตรงกัน Head on ในกรณีเมื่อเรือสองลำเดินเข้าหากันในลักษณะหัวเรือตรงกัน หรือเกือบตรงกัน ให้แต่ละลำเปลี่ยนเข็มไปทางขวา ให้กาบซ้ายสวนทางกัน หรือแสดงสัญญาณไฟเรือเดินสีแดงสวนทางกัน ในระยะปลอดภัย วิธีปฏิบัติของเรือที่ต้องหลีกทาง Give way เรือที่มีหน้าที่ต้องหลีกทาง Give way ต้องกระทำตั้งแต่เนิ่นๆ และให้มากพอที่จะผ่านพ้นกันได้โดยปลอดภัยเท่าที่จะทำได้ 1. เปลี่ยนเข็มหลบหลีก 2. ลดความเร็วเรือ 3. หยุดเครื่องหรือถอยหลัง วิธีปฏิบัติของเรือที่ไม่ต้องหลีกทาง Stand on เรือที่ไม่มีหน้าที่ต้องหลีก ต้องรักษาเข็มและความเร็วให้คงที่ และในกรณีที่เกิดการเสี่ยงภัยต่อการโดนกัน ถ้ามีเรืออยู่ทางกาบซ้าย ห้ามเปลี่ยนเข็มไปทางซ้าย ให้เปลี่ยนเข็มไปทางขวาจะปลอดภัยกว่า การเดินเรือในร่องน้ำแคบ ในกรณีที่ต้องเดินเรือในร่องน้ำแคบ จะต้องชิดขอบของร่องน้ำทางกาบขวา เท่าที่จะปลอดภัย และสามารถกระทำได้ ทั้งนี้เรือขณะทำการประมง จะต้องไม่กีดขวางทางเรือเดินของเรืออื่นในร่องน้ำ การแซง เรือที่เป็นเรือแซง จะต้องมาจากทางท้ายเรือ ในทิศทางมากกว่า 22.5 องศา จากเส้นฉากข้างเรือ แล้วเป็นระยะที่ปลอดภัยในการขึ้นแซง สัญญาณหวูด หวูดสั้นหนึ่งครั้ง เป็นสัญญาณว่าข้าพเจ้ากำลังจะเปลี่ยนเข็มไปทางขวา หวูดสั้นสองครั้ง เป็นสัญญาณว่าข้าพเจ้ากำลังจะเปลี่ยนเข็มไปทางซ้าย หวูดสั้นสามครั้ง เป็นสัญญาณว่าข้าพเจ้ากำลังจะถอยหลัง ความรับผิดชอบระหว่างเรือต่อเรือ ซึ่งการจัดลำดับหน้าที่จะเรียงลำดับความสำคัญดังนี้ ซึ่งเรือกลกำลังเดินต้องหลีกทางให้แก่ 1. เรือไม่อยู่ในบังคับ 2. เรือที่ไม่สามารถบังคับการเดินเรือได้คล่องตัว 3. เรือขณะทำการประมง 4. เรือใบ การเดินเรือในทัศนวิสัยจำกัด ในทัศนวิสัยจำกัด เรือต้องเดินด้วยอัตราความเร็วปลอดภัย และจะต้องเตรียมอุปกรณ์การเดินเรือ แสดงสัญญาณไฟเรือเดิน และเครื่องจักรให้พร้อมที่จะบังคับการเดินเรือได้ทันที สถานการณ์เสี่ยงภัยแก่การโดนกัน เมื่อสังเกตเห็นเรือลำอื่นในแบริ่งคงที่ในระยะร่นเข้า ให้สันนิษฐานว่าได้เกิดความเสี่ยงภัยแก่การโดนกันขึ้นแล้ว จะต้องทำการหลบหลีกให้ปลอดภัยและทันเวลา จะเห็นได้ว่าการเดินเรือจะต้องใช้ศาสตร์และศิลป์ในการนำเรือ ผู้นำเรือจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยในการเดินเรือ รวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆบนเรือ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ช่วยชีวิต อุปกรณ์ดับเพลิง อุปกรณ์ชูชีพ ว่ามีความพร้อมหรือไม่ก่อนออกเดินทาง ทั้งนี้กรมเจ้าท่ามุ่งเน้นที่จะส่งเสริมกำกับดูแล การสัญจรทางน้ำให้มีความปลอดภัย รวมไปถึงให้ความรู้ด้านการเดินเรือแก่ชาวเรือ ให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลต่อไป
กรมเจ้าท่าพิทักษ์รักษาน่านน้ำพัฒนากิจกรรมขนส่ง